สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ผมเจอ game ใหม่ชื่อว่า Raise Animal <laughs> ลิ้น Raise Animal นะทุกคนเป็น game ใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ระบบคือแปลกใหม่มากเลยนะ เดี๋ยวผมปรับกราฟิกก่อน กราฟิกผมมัน lag เกินนะครับทุกคน ซึ่งเป็นระบบที่ผมโคตรชอบเลยทุกคนแบบหา game แนวนี้มานานแล้วนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าเล่นยังไงนะทุกคน เริ่มแรกนะฮะเราต้องจับสัตว์มานะ เริ่มแรกเขาจะมีสัตว์ให้เราหนึ่งตัวอยู่แล้วนะครับผม ให้เรากดที่เล่นนะครับ นี่ มันจะมีให้เราเลือกนะว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ความเร็วเท่าไหร่นะ ส่วนตัวผมก็จะเลือกตัวที่ความเร็วเยอะที่สุดนะครับ ซึ่งความเร็วเยอะที่สุดนั่นก็คือตัวนี้ครับผมนกกระจอกเทศนะฮะ ไวมากครับนกกระจอกเทศนะวิ่งแบบตะลุยตุ๊ตาตุ๊ตาเลยนะทุกคน นี่ฮะ มีตาเลโอตาลาลาด้วยนะทุกคน แต่ยังไม่เคยจับได้เลย ไม่รู้ว่าหาจากไหน รอรอรอ นี่ครับก็เริ่ม game แล้วนะ เริ่ม game นะครับผม เราต้องวิ่งหลบสิ่งกีดขวางไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเห็นไหม แล้วเราสามารถกดกระโดดได้ด้วยนะฮะ กระโดดไปจับสัตว์ตัวอื่นนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จับสัตว์ตัวอื่นได้นะฮะ นี่ มันจะขึ้นรูปหัวใจนะ แต่อันนี้ผมมีแล้ว ผมก็เลยไม่ต้องจับแล้วนะฮะ มันก็จะไม่มีให้ขึ้นแล้วนะครับ นี่เป็นไง game มันก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ปึ๊บ เราก็ต้องโดดไปหาสัตว์ตัวอื่นนะเพื่อเพิ่มความไว แต่ถ้าเกิดเราโดดพลาดอะไรเงี้ยนะฮะ ตกลงมาห้ามตกจากหลังสัตว์นะครับผม ถ้าตกคือเราจบเลยนะฮะ และอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเราไปชนสัตว์ตัวอื่นเราก็จะตายด้วยนะครับผม ต้องระวังให้ดีนะฮะ มันมีกฎหลายอย่างนะครับ โอเค นี่ ผมจะไปจับม้าลายนะฮะ แล้วผมก็จะไปจับม้าลายตัวนี้ปุ๊บ เห็นไหม เราก็ได้เงินด้วยฮะ ยิ่งเราจับสัตว์บ่อยแล้วยิ่งได้เงินนะฮะ ปึ๊บ นี่เราวิ่งหนีหลบชิ่งมานะ ห้ามโดนต้นไม้เลยนะทุกคน นี่ผมจะไปจับเสือ เฮ้ยเฮ้ยเกือบไม่ทันแล้วไวเกินไวเกิน อันนี้ผมเป็นเชือกระดับ mythic นะครับ ก็จะมีให้ซื้อเชือกเลยนะครับ ซึ่งเชือกโกงๆก็มีเยอะนะ ก็ต้องลองไปหากันดูนะ นี่ปุ๊บ ตรงนั้นมีจระเข้ ปุ๊บใส่จระเข้แล้วกัน ปุ๊บ โอ้ lag lag ค้างค้างค้างภาพค้าง เกือบแล้วทุกคนเมื่อกี้ ภาพค้างเกือบชนแล้ว ปัญหาเลยคือ game นี้มัน lag เลยทุกคน ผมเสียอย่างเดียวเลยคือ game นี้ lag นะ ไม่งั้นมันสนุกกว่านี้อีกนะครับ ซึ่งเราต้องไปให้ไกลที่สุดนะ ยิ่งไปไกลเท่าไหร่ก็ยิ่งได้สัตว์หายากหายากนะครับผม ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ไปเรื่อยๆ ด้านหน้ามีงูด้วย ด้านหน้ามีนกโดโด้ด้วย แต่เราก็รอก่อนแล้วกัน โอ้ย lag กว่าทุกคน ผมกลัวผมจะพลาดผมขอโดดไปเกาะเสือก่อนแล้วกัน โอเค ได้เสือละ เสือวิ่งไวมากครับทุกคน นี่ เราก็วิ่งเบี่ยงหลบมาได้ เราก็จับสัตว์ตัวอื่นได้นะ นี่ฮะ งู งูมีความสามารถโคตรโกงเลยครับ งูมันจะทำให้สปรินได้ไวขึ้นนะ มันเป็นบางช่วงนะครับ คล้ายๆช้างนะ ช้างก็มีความสามารถเหมือนกันนะครับ โอเค ตรงนี้ต้องหลบให้ดี โอ้ย lag กับทุกคน lag มากเลยนะเนี่ย ผมว่าผมไม่ไหวแน่ๆเลยวันเนี้ย ความ lag ที่แท้ true นะ แต่มาลองดูกันนะว่าเราถ้าเกิดเรา lag เรายังสู้ได้อยู่ไหมนะฮะ เขาเรียกฝึกวิชา ฝึกวิชา โอเค มา ปึ๊บ เสือ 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 โดนเสือไหมโอ้โห เกือบแล้วครับผม นิดเดียวก็ไม่โดนเสือแล้วเมื่อกี้ เกือบตกจากหลังแล้วนะฮะ game นี้คือใจร้อนไม่ค่อยได้นะ ผมลองเล่นแบบใจร้อนดูแล้วแบบคือแบบพลาดตลอดเลยนะครับ มันคล้ายๆ game มังกี้ในมือถือสมัยก่อนที่มันดังมากๆเลย นี่นกโดโดวิ่งไวมาก เกาะช้าง ปั้งอุ้ย ชิบหายเกือบแล้วไงครับ ดีนะ โอ้โห โดดหลบได้ไม่งั้นผมตายเพราะช้างแน่ๆเลยเมื่อกี้ อ้าว เฮ้ย ผมค้างทุกคน ผมค้าง เอาเฮ้ย ทำไมผมมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย game ค้างทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ game ค้างนะฮะ โอเค ผมจะไม่โดดบ่อยๆแล้วกัน ผมอันนี้ละเราได้บทเรียนแล้ว เราจะไม่โดดบ่อยๆนะฮะ โดดบ่อยๆเดี๋ยวตายหาเอาปึ๊บนี่ เราเน้นแบบว่าเกาะตัวละครไปเรื่อยๆแล้วกันนะ กระทิงเขียวเดียวคุกเกียวไป โอ้แหลกจริงนะแหลกจริงนะเนี่ย โอ้โห ความแหลกที่แท้ทรู แหลกใช้ได้เลยนะ มา ปึ๊บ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  นี่งูเห็นไหมงูมันจะมีความสามารถคือเพิ่มความไวตัวเอง 50% นะครับ แต่ละตัวก็มีความสามารถแตกต่างกันนะเห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไปถึง 4,000 เมตรนะครับ ผมไปดูในคลิปช่องคนอื่นมานะก็คือจะได้นกฟีนิกซ์มานะครับซึ่งไกลมาก 4,000 เมตรไม่รู้ผมจะไปถึงหรือเปล่านะครับ เหมือนเขาทำบั๊กกันนะถึงได้กันมาแต่ผมไม่ได้ทำบั๊กเพราะว่าผมทำไม่เป็นลองทำดูแล้วก็ทำไม่ได้นะมันกระโดดแบบหลายๆต่อไม่ได้นะครับก็เลยไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสอยู่แล้วเราใช้ด้วยฝีมือเราก็ได้แต่ดูท่าทางจะยากหน่อยถ้าเกิดใช้ฝีมือนะฮะเพราะมันก็เล่นยากพอสมควรเลยนะครับทุกคนไปได้ไกลแค่ไหนกันบ้างครับผมมาได้ประมาณ 1,300 เมตรแล้วตอนนี้นะฮะ มาเปลี่ยนสัตว์บ้างเบื่อละ เบื่อกระทิงเขียวแล้วเอ้ยเอาอันนี้บ้างยังไม่เคยมีอันนี้เลยยังไม่เคยมีลิงเลยเอาลิงบ้างนะฮะ อูอูอาอา อูอูอาอานี่ฮะลิงน้อยลิงน้อยโอ้ยแหลกครับทุกคนค้างผมจะทำไงดีผมจะรอดไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมกดมั่วๆแล้วกันงานนี้ ปึ๊บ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 หลบกดมั่วๆโอเคโอ้โหทุกคน ฮาคิเอ้ยอ๋อลิงอ๋อลิงมี passive ก็คือมันจะชนอันนี้ครับผม smash throw ได้ครับเฮ้ยตัวนี้โกงว่ะเอาลิงนี่แหละครับชิบหายแล้วไงผมค้างแล้วผมก็ตาย โอ้ทุกคนครับผมค้างผมก็ตายทุกคน game แม่ง <laughs> game ฉันแค้นแก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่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  ท้อเลยครับทุกคนตายเพราะ game lag โอเคเราก็กลับมาตรงจุดเริ่มต้นแล้วนะโอ้มีเด็ก FC ผมเล่นด้วยเว้ย โอเคครับนี่ฮะเราก็จะมีสัตว์ต่างๆมากมายนะเราก็สามารถเขาเรียกอะไรนะเลี้ยงมันไปเรื่อยๆให้มันโตขึ้นเรื่อยๆได้แต่ไม่รู้เลี้ยงมันให้มันโตมันจะทำอะไรได้มันเอาไปขายเหรอหรือไง ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน คือเอาไปขายเหรอ เนี่ยเอาไปขายเหรอ ขอลองดูนะขอลองเอาช้างนี่ไปขายดู นะฮะขาย กดขายแล้ว ใช่ฉันต้องการจะขาย อันนี้ไงขายจะได้เงินเยอะมากครับ นี่ครับผมเราขายได้เป็นแสนเลยนะเราก็มาซื้อสัตว์ได้นะตรงนี้ ซื้อสัตว์ คุณยังไม่ค้นพบ สัตว์ชนิดนี้คุณยังไม่ค้นพบ อ๋อถ้าเกิดเราไม่ค้นพบเราซื้อไม่ได้เหรอ อ้าว ถ้าเราไม่มีเราซื้อไม่ได้เหรอเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยมันบั๊กก่อนเนี่ย เวลามันไม่ขึ้นอะไรเลยมันบั๊กแน่ๆเลยทุกคนดูทรงแล้ว โอเคนี่ฮะแล้วก็สามารถซื้ออาหารได้ด้วยนะ ซื้ออาหารเอามาเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ กดใช่ไปปึ๊บ นี่ ซื้อทั้งหมดเลยกดซื้อมาทั้งหมด game มันออกแหลกๆหน่อยนะทุกคนเกมนี้ถ้าเกิดใครเครื่องไม่ดีแบบผมนี่ก็ลำบากนิดนึงนะฮะ อาหารเต็มเลย เนี่ยเราก็ซื้ออาหารได้ สต็อกเนี่ยผม bug จริงๆด้วยทุกคนมันขึ้นแบบอันนี้ ผม bug จริงๆด้วยครับโอเคแล้วเราก็ไปที่ไร่เรานะ ไปเลี้ยงสัตว์ได้นะครับนี่มันก็มีสัตว์ต่างๆที่มันจะบอกว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ นี่เราให้อาหารไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ hunger แล้วทำ quest เราก็ได้รับ ruby นะ ruby ก็ไปสุ่มเป็น lasso ได้นะนี่ครับผมเป็นเชือกพายุนี่นะฮะเห็นไหม แต่ละเชือกก็จะมีอะไรแตกต่างกันนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูที่ ตรงสุ่มเชือกนะครับ นี่ปึ๊บ โชคชะตาสุ่มเชือกเชือกก็โอเคเลยนะโอกาสออกโอเคเลยนะครับไม่แย่เลยนะครับก็คือใช้ได้เลยไม่แย่เลยเพราะว่าเนื่องจากว่าระดับตำนานเนี่ย 4% นี่คือโอเคเลยนะ อันนี้เป็นเชือกคริสตัลนะแต่ละเชือกก็มีความสามารถแตกต่างกันไปก็ต้องลองดูนะว่าใครจะได้อะไรกันนะครับนี่เชือกมีประมาณนี้ มีเชือกนี่เลยโอ้โห ให้สุ่มกันนะครับ ส่วนตรงร้านค้านี่ก็เป็นตาลาเลโอตาลาลานะอยากได้เหรอทุกคนแต่มันไม่มีหาให้ฟรีเหรอเนี่ยผมไม่เคยเจอเลยนะฮะตาลาเลโอตาลาลาชิมชิมพานิซีนี่ อันนี้ฮะตัวละครต่างๆมากมายนะตอนนี้ยังตัวละครยังไม่ค่อยเยอะนะครับดูดิมีแค่นี้เองตัวละครยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็ต้องรอ game อัปเดตเนาะว่ามันจะเยอะแค่ไหนนะมาเดี๋ยวเราไปเล่นอีกรอบแล้วกันนะครั้งนี้ผมจะเอาเป็นตัวไหนดีนะ เอาเป็นนี้แล้วกันเนี่ย เป็นตัวนี้เหมือนเดิม นกกระจอกเทศนะมันวิ่งไว นี่มาแล้วนะฮะมานกกระจอกเทศคุง ลุยเลยผมอยากได้ลิงอ่ะลิงมันโกงมันชนต้นไม้แตกเลยอ่ะ โอ้ game ค้างตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย งั้นผมจะไม่โดดแล้วนะทุกคนผมจะไม่โดดไปจับสัตว์ตัวไหนละผมจะแบบนิ่งๆเลยนะ ผมจะแบบนิ่งๆเลย แบบขึมๆเลยขึมๆเลย อยู่แต่หลังไอ้ตัวนี้แหละนกนี่แหละให้มันขี่ไปเรื่อยๆนะครับ มาเราต้องแบบขอลองเดินชนหน่อยดิว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมคิดไหมจริงๆด้วยครับผมถ้าเกิดเราไปชนสัตว์ตัวอื่นเราจะตายนะโอเค ห้ามชนสัตว์ตัวอื่นนะครับทุกคนโอ้โหยากนะเนี่ย นี่ถ้าเกิดมีฝูงสัตว์มาเต็มเลยนี่โอ้โห ชิบหายไปวอดหมดนะ เห็นต้องหลบสัตว์อีกแถมก็ต้องหลบอันนี้อีกฮะกองขยะอีก เราต้องคอยกดตัว E ให้ทันไว้นะถ้างั้น ถ้าเกิดกดตัว E ไม่ทันนี่คือจบเลยนะครับ ขี่ไปเรื่อยๆปึ๊บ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 เสียดาย game นี้มันแหลกอ่ะทุกคน ถ้าเกิดมันไม่แหลกมันจะสนุกมากเลยอ่ะผมชอบมากเลยนะมันสนุกดีอ่ะแต่ผมแหลกอะดิ ต้องเล่นในมือถือเอ้า 200 เมตรเองอ่ะโอเคทุกคนเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับไม่ไหวแล้วแหลกเกินนะทุกคนไม่ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะทุกคนไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับขอบพระคุณที่รับชมจนจบทุกคนเจอกันครับบ๊ายบายครับทุกคน